กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็พระยังเหลือนะครับ เอฟ ซี นะฮะจากหลายๆงานเลยสะสมมานะครับผมงานละสององค์สามองค์บ้างนะครับผมแต่ว่าวันนี้ส่วนใหญ่เลยก็คือได้มาจาก มหกรรมงานประกวดที่ห้าง โรบินสัน กำแพงเพชรนะครับผม อาทิตย์หน้าถามกันมาว่า มีงานที่ไหนผมก็บอกว่ามีจะมีงาน งานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะโดย เป็นงานสมาคมนะฮะเป็นงานสมาคมที่พิษณุโลกแล้วก็มีอีกหนึ่งงานที่แหลมฉบัง ชลบุรีนะครับก็ติดตามกันได้นะครับผมนะผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนนะครับนะฮะ ก็มาดูพระกันนะครับ เอฟ ซี มีอะไรมาฝากบ้างนะครับก็ยังใช้มือจับอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไปดูองค์แรกกันเลยนี่องค์แรกนี่นะครับ อันนี้แบ่งอาจารย์ใหญ่ออสอ่อนนุชมาอุ้ย เป็นพระโคนสมอ นะฮะพระโคนสมอ เก่ามากลงรักปิดทอง นะครับนี่นะ ก็ไม่รู้เขาเล่นหากันยังไงนะผมก็ฟิตมาเห็นสวยดีนะครับเห็นสวยดีก็พยายามที่จะหาอะไรแบบ ที่แปลกแตกต่างมาให้กับ เอฟ ซี บ้างนะครับเนี่ย ลงรักปิดทองนะฮะ เนี่ย ก็อันนี้เป็นสมัยอยุธยาหรือเปล่านะฮะเก่าสวยสภาพก็ถือว่า มีบิ่มเล็กน้อยนะตามธรรมดาพระแบบโอ้หลายร้อยปีนะครับผมนี่ พระโคนสมอนะพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับ เขาบอกว่า เอามาไว้ใต้ต้นโคนสมอนะครับผม เปิดเท่าไหร่ดีองค์นี้ แท้ลงง่ายๆอย่างนี้ขออนุญาตเปิดที่ สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ สวยๆนะครับผม น่ารักมากนะ เดี๋ยวขยายดูเนื้อในหน่อยนะ นี่ นี่ชัดกิ๊กเลยนะ เอฟ ซี บอกชอบให้ผมเอามือจับอย่างนี้เนาะมันก็เมื่อยอะไรนะให้จับก็จับได้นะ นะ สามพันห้าร้อย บาทนะ ถือว่ายังนั่นอยู่นะครับผม ถัดมานะครับผม มาดู อ่า อันนี้ เมฆสิทธิ์ อันนี้ก็ต้องตีหลวงพ่อทับวัดอนงนะ เอฟ ซี นะ เมฆสิทธิ์พระเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะนี่ โอ้โห สภาพใช้นะ ฟีดมาแรงเลยนะนี่พี่เขามาจากจันทบุรีเลยนะมาเจอที่กำแพงนะ เนื้อหาแบบนะเก่าได้ธรรมชาติเก่าได้ใจนะเนี่ย ภาพใช้จริงๆนะเนี่ย ดูเนี่ย อันนี้เหมือนกับมีมีรอยรอยแกะออกจากกรอบนะ เนี่ยมีรอยกาวรอยอะไรนะครับผมแกะออกจากกรอบนะ อย่างนี้อยู่ในมือชิ้นใหญ่ก็คงคงว่ากันหลักหลายหมื่นถึงแสนแล้วมั้งอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ นะโดยส่วนตัวผมนะผมว่าเป็นอะไรที่แท้ดูง่ายมากเลยนะความเก่าสภาพการใช้ การโดนสัมผัสเนี่ยนะครับนะฮะ ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทครับองค์นี้นะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยราคานี้เนาะ นะครับ เอฟ ซี นะไม่ต้องมีการันตีกันนะถ้าการันตีกันก็เอาไป ห้าหมื่น แล้วกันนะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเอาไป แปดพัน บาทนะครับ ถัดมาก็ยังเป็น โลหะเหมือนกันนะแหมอันนี้แต่อันนี้เป็นสำริดนะ อันนี้ก็ออกจะคล้ายๆออกเกือบๆเมกะสิทธิ์เลยนะ เป็นเนื้อคล้ายๆนะอันนี้เป็นสำริดนะพิมพ์เนี่ยเขาเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะเป็นผ้าหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมแต่เนี้ยเขาเป็นสามหน้าแฝดสาม นะฮะโอ้โห อภิมหาเก่าบอกได้เลยว่าอือหือเก่าจี๊ดจี๊ดจ๊าดมากนะ เก่าจี๊ดจ๊าดจริงๆเลยสุดจี๊ดสุดจ๊าดเลยนะครับผม เห็นแล้วต้องซื้อเลยนะ อดใจไม่ได้นะครับอดใจไม่ได้ความเข้มเข้มขลัง นะฮะ นี่ฮะความเก่านะ สนิมแน่นๆสนิมเน้นๆเลยเต็มสูตรเลยนะไม่ใช่เอ่อสำริดนะสำริดนะสำริดแน่นๆเลยนะ อันนี้ ขายความแปลกความเก่านะ ขออนุญาตเปิดที่ ห้าพัน บาทนะองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะ ก็พิมพ์เหมือนเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะ บอกนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีสารในสารระบบหรือเปล่านะครับผม แล้วก็มาดูเบี้ยแก้นะโอ้โหเจ้าของบอกเป็น หลวงปู่เพิ่มนะ นี่ฮะสวยเดิมเลยนะเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงปู่เพิ่มนะโอ้โหนะ ตื่น รักแดงแป๊ดอายุความเก่าของเชือกของรักนี่นะ อือหือนะ นี่ฮะ บอกว่าเป็นหลวงปู่เพิ่มยุคปลายปลายนะครับผมนะฮะ เก่านะ อันนี้ถ้ารักนี้นี่ใช้อยู่บนตะกรุดหลวงพ่อพิษเนี่ยก็จบเลยนะอย่างเงี้ย นะ หลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะเนี่ยนะดูดูทองแดงนี่ดูอันนี้ ตายแล้วนะทองแดงตายเลยนะเขาเรียกว่าทองแดงตายแล้วคือมีความหม่นมีความหม่นไม่มีความสว่างอยู่แล้วนะแล้วก็ทองแดงนี่นะฮะแดงเหมือนกับทองแดงเถื่อนเลยนี่นะนี่ มีความผิวหิ้งเก่าเก็บตามซอกด้วยนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตเปิดที่แหมสวยนะฟิกมา ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทแล้วกันนะราคานี้ก็ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะไม่ต้องมีการันตีไม่ต้องมีรับประกันกันนะ ถ้ารับประกันก็คงต้องหลายหมื่นอะนะครับผมนะฮะบอกกันไว้นะครับ เอฟ ซี นะ นี่ฮะ ถัดมาสุดท้ายนะครับเป็น เบญจภาคีเลยนี่ฮะ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ ถามเจ้าของเขามาแล้วนะฮะนี่ฮะ โอ้โหฟิตมากนะ คนไปถามเขาเยอะจริงๆเลยองค์นี้นะฮะเนี่ย ขยายให้ดูแบบเนื้อหากันแบบนั่นเลยนะ ไม่ต้องมีกั๊กกันแล้วนะ เอฟ ซี นะดูกันแบบว่านี่ฮะไม่ต้องแบบ ใช้กล้องกันเลยนะฮะเนี่ย ดูเนื้อหาดิความนุ่มความหนึบนะสัมผัสนี่ รสสัมผัสนี่นะฮะพิมพ์ทรงสวยงาม นะครับเนี่ย นี่ ดูขอบข้างนะฮะนี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วดูข้างหลังนี่ อ่ะ นี่ฮะผมชอบพระที่ขอบแบบนี้นะ เนี่ยมีความปริ นี่ฮะ นี่ฮะ อืม จี๊ดนะเห็นแล้วแบบ นะ องค์ประกอบนี้แบบ นะฮะ สุดนะบอกตรงเลยครับ เอฟ ซี นะสำหรับสำหรับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะ องค์นี้ก็ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ ถ้าการันตีคงก็คงต้องสิบล้านกันขึ้นไปแหละนะฮะเนี่ยดูชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับ เอฟ ซี เอา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมพอใจราคากันที่เท่าไหร่ก็ ลองแบบ ต่อรองกันได้นะครับผม ทุกองค์ทุกราคาเลยนะครับผม นะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะมีมาฝากกัน เนี่ยห้ารายการนะวันละนิดวันละหน่อยแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีทุกวันนะสองสามวันนี้นะครับผมถ้าไม่มีธุระปะปังอะไรนั่นจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะเพราะ ทีนี้ก็จะว่างแล้วไม่ได้รับงานอะไรนะครับผมมีทีนู่นก็นะส่งท้ายปีเก่านะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะมหกรรมงานประกวดที่ห้างบิ๊กซีนครสวรรค์บิ๊กซีสองมาถนนมาตุลีนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าธันวาคมนะก็ฝากกันไว้นะฮะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับผม อ่า พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านครับผม สวัสดีครับ